สวัสดีครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับนิ้วซ้นในการเล่นกีฬาครับ
อาการนิ้วซ้นคือการบาดเจ็บตรงข้อต่อ ซึ่งเกิดจากกระดูกนิ้วเลื่อนไปจากตำแหน่งเดิม จนปลายสุดของกระดูกไม่สามารถตั้งตรงได้ปกติ สาเหตุของนิ้วซ้นมักเกิดจากการงอนิ้วไปด้านหลังมากเกินไป
และนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์การนิ้วซ้นในการเล่นกีฬาครับ เมื่อเกิดอาการนิ้วซ้นควรหยุดเล่นทันทีครับ และปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยการนำน้ำแข็งมาประคบไว้นะครับ โดยไม่ให้น้ำแข็งสัมผัสกับบริเวณที่บาดเจ็บโดยตรงครับ ควรประคบไว้ 20-30 นาทีภายใน 48 ชั่วโมง และนี่ก็จะเป็นการพันเทปเพื่อไม่ให้นิ้วที่บาดเจ็บเคลื่อนไหว เพื่อลดการบาดเจ็บที่อาจเพิ่มขึ้นได้ครับ และนี่จะเป็นการพันเทปที่นิ้วมือเพื่อป้องกันการบาดเจ็บในการเล่นกีฬาครับ เราจะพันเทปบริเวณข้อต่อของนิ้ว เพื่อไม่ให้นิ้วเกิดการงอมากจนเกินไปครับ